สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกับแม่นุ่ยทางช่องยายแหลมลำเพลิน Official เนาะจ้ะเนาะมามาพี่น้องมาสิพามาเบิงมื้อนี้มาบ้านบอดมาเบิงลูกสาวเพิ่นพากันได้หยังกินข้าวแม่อสมสวัสดีค่ะ
จุงกะกระโปรงกระไปโปรโปรโปรจะกระเนีย
เอา เอาคือว่าจังซั่นสิร่วมญาติแล้วบ่
จุงกะ
ได้หยังกินน่ะ
มากินข้าวจ้าสวัสดีค่ะ
ได้อะไรกินคะ
ตำบักแตงซุปเห็ดตะไคร้
บูพี่น้องเบิ่งแนวกินเพิ่นแกงหน่อไม้แกงเปอะตัวนั้น
แกงหน่อไม้ อืม
ฝีมือใครเอ่ยมามาพี่น้องมากินข้าวนำลูกสาวมื้อนี้อ้าวสองพระนางนั้นอิ่มแล้วเหรอ
เพคะ
แล้วนางนี่ล่ะทำไมจ้องแต่ทีวีอุ้ยนางนางหวานนางเอาขาส่งในลูกน้ำหวานเอาขาส่งเนี่ยน้ำหวาน
โอ้ยเนาะ
ยังว่ามันเล่นบ่ได้มันบ่มีเน็ต
<laughs> อ้าวมันไม่ไปมันไม่ไปฉันลงคลิปมันยังไม่ไปเลย
เอาโทรศัพท์ฉันมาปล่อยไฟดู
หืม
ถอดโทรศัพท์มาดู
อืม
อืม
เครื่องนั่นเอาไปยังเอาของเขาบัดนี้เศร้ามั่วแล้ว
เอาคุณคุณ เอา คุณเอไปใส่
ถอดม่านงามๆนั่นถอยถอด โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อืมแม่สมอใส่ว่าไปเก็บเห็ดคือบ่เห็นแกงเห็ด
สูบมันดี
ว่าจะแกงมืออื่นตัวแม่นุ่ยว่าฝากบอกแม่นุ่ยเด้อ
อ๋อฝากบอกว่าละว่าจั่งใด
อันเล่าแกงเห็ดถาเนี่ยเด้อจะไปสด
โอ้จักโมงเนาะค่ะสิมาสดจักโมงสิได้บอกเลาถูก
อย่าไปใส่มาใส่หมัวเด้อโกสุมติดโควิดบักหลายมื้อนี้
โอ้ฉันบ่ได้เข้าโกสุมเด้อ
เดี๋ยวนี้ละแวกเฮาแม่นหมด
ฮะ
แม่นหมด
แถวนี้ล่ะมันวนเวียนอยู่แต่แถวนี้ล่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหยุด
อยู่นี่ล่ะมอมอแม่แม่
หยุดเชื้อเพื่อชาติอยู่บ้าน
ไปดูดูเปียงไปจุดบั้งไฟดูดูเปียง
กักตัว อ้าวไปจุดฉันก็บ่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับไผเดะ
สุมินทรา ไปแล้ว ไปแล้ว
เราง่วงนอนฉันก็ไปอยู่ในป่านอนผู้เดียวฉันอยู่พู้น
หกหนึ่ง
เอาเปลไปผูกนอนสบายใจเฉิบพู้น
เจ็ด
อืม
เก้า
แนวกินเพิ่นพี่น้อง
ศูนย์
อันนี้คือตำแตงตำแตงปลาทอดแกงเปิดหน่อไม้อันนั้นอีหนางอข้อหัก
ห้าห้า
อีหยังอีหนาเนาะ
ปลาทู
ปลาทูอันนั้นก็ซุปซุปเห็ดซุปเห็ดตะไคร้อืมมื้อนี้มามาให้บอสสอนฉีดรายได้พี่น้อยพี่น้องโอ้ยลิ้นก็ได้อืม
มา
อย่าฟ้าวได้เด้อโทรทัศน์คุณน้ำหวานให้ฉันถ่ายให้จบก่อนเด้อ โอ้ย ยัน อิติปิโสแปดเด้ ขาส่งนะ
ไอ้เนี่ยแต่อีติปิโส
ฮะ
แต่อีมีหน้าเขาก็บ่ยาน
<laughs> ฉันละย้านอีแต่อิติปิโสนี่แหล้ว <laughs> ยังสิมาฮอดอีนิมีนาอยู่บ่ เอา เขาไปใส่เบิดคือมีส่ำนี่
ครับ
คนเลี้ยงช้างกับนางตองไปใส่ อิหยังนางนั้นเป็นหยังบัดนี้
ขอเลขบัญชีหน่อยค่ะ เห็นน่ารักดีจะให้รางวัล
เบอร์
ออนไลน์น้ำใจ
วันนี่
แย่ปวด
วันน่ะเพิ่นได้เงิน จักบาทปุก
สองพัน
ฮะ ป๊าด ถ้านั่งอยู่ซื่อก็ได้เงิน พี่น้องพู้นน่ะ
ก็เลขศูนย์ล้วนสองตัวสามตัว
โอ้ ผู้บ่าวบ่
เจ้าพลาดแล้วแม่นุ่ยของข่อยมาแล้ว
เฮ้ย
ข่อยมีเน็ตตัวที่เป่าไทย
<laughs> เจ้าก็เว้านำข้อยแหน่ติล่ะ
เจ้ายางจังหวัดเฮียเจ้าพอดี
ฮะ ย่างหยัง
ยางเมียบ้าน
ยังไปยังกลับแล้วก็บอกว่าโทรศัพท์กัน
อืม
อ๋อ เอาพี่น้องฟ้าว
สัญญาณมันติด
ผู้ใดบ่ทันได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วก็ฟ้าวเด้อพี่น้องเด้อ
ถ้าเบิ่งบรรยากาศรอบๆไปค่ะ
บัตรราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท พี่น้องสิได้ชม ไลฟ์สดกลุ่มปิดสองมื้อ โอ้ สองคืนเนาะพี่น้องเนาะ วันที่สิบเจ็ดสิได้พบพ้อกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง วันที่สิบแปดก็สิเป็นศิลปินรับเชิญเพิ่นเนาะ บ่ว่าสิเป็นเบียร์พร้อมพงษ์ เวียงนฤมล เบลนิพาดาบ่ ไผอีกปลูกบัดนี้
สำนักบ่
วันที่เจ็ดแมวล่าน้อยพี่น้อง พบพ้อกับ ไผเกาะ อิหยังเกาะ อีทโปงลางเออ
อีโปงลาง
อีทโปงลางสะออนพี่น้อง วันที่เจ็ดแมวล่าน้อยเด้อ พี่น้อง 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 เข้าไปเบิ่งได้ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเด้อจ้าเด้อ โอ้ยนางหวาน
ฉันละสิบนาทีต่อคนหิวเขา
ฮะ
ไปบอกน้ำข้นไปทางไหนอยู่
เอากินไปโลด เดี๋ยวสิเป็นบักท่องขาแม่ ฉันสิเว้าผู้เดียวฉันดอก
ก็บางมดไปหลอดถ้วยนึงครับ
ฮะ
ตอนนี้อาจจะบ่หมด
อันนี้ถ้วยที่ใดนี่
ที่สอง
แต่เบิ่งเบิ่งปริมาณถ้วยดู โอ้ย ถ้วยที่สองเราพี่น้อง ระเบิดไปแล้วถ้วยหนึ่ง อืม แต่น้ำเบิดสามขวดแล้ว น้ำลำเพลินหมดไปแล้วสามขวด น้ำดื่มลำเพลิน นั่งน้ำหวานกับสดหยังบ่สดของหวานมาบวชฟักทอง นั่งกอบกับสังคมก้มหน้าเชียงอกงอกงอก
เขากินข้าวต้มหมู
ฮะ
ส่งงานไงส่งอันออเดอร์อันที่ว่าส่งกาแฟไงบ่มีเน็ต
อืม เอา
ลองเฝ้าคอย
คือว่าสิไปทำฟัน เป็นอะไร
โควิดเดี๋ยวไปเห็นสิ
ถึงได้กินข้าวต้ม
เป็นอยากอยาก
เป็นอยาก
อืม
ๆพี่น้องเราสิสวยแล้วเด้อหน้าเราใสแล้ว
ผู้ใดว่าน้าบ้านเดี๋ยวทำฟัน
ใสแล้ว ใส่เบิ่ง ทำแล้วบ่ ไปวัดแล้วบ่
อย่าหัวแห้งนะ
หืม <laughs> เอามาเอามาเบิ่ง
เป็นวัดแล้วแต่หึง
ทดลองแล้วบ่ กอบเอามาดูสิ เดี๋ยวนั่งหวานสิสวยแล้วพี่น้อง หืม ปลูกเอาใหม่เบิ่งฉันเบิ่งไกลๆเนี่ยปลูกเดมา
เดี๋ยวไงว่าสิเบื้องหนังอู้มันสิเดือก
เดี๋ยว สักครู่สักครู่ โอ้นี่บ่ถ้านั่งหวานที่มีฟันที่ออกมาลักษณะอ้าวก็สวยเด้ล่ะ
คือเจ้าหน้ามากแท้
<laughs> อิหยังก็ปลูก
เจ้าหน้ามาก
แก้วน้ำมา โอ้ยสวยปานนี้ละเว้ยแก้วน้ำมาตอนเราถอดขาบบ่ นั่น
เลิศเลิศ
ห่วย
ติดละล่ะ
ปลูกปลูก
เอามาถ้าบ่กดลิ้นนั่น
อืม อืม
ร้านยืนนะ
นี่คือ
บ่ได้บ่ได้
คือนางหวาน
มันสิยืด
อืมน้ำหวานไปถ่ายเขียวมากก็สิเป็นประมาณนี้แหละค่ะ <laughs>
แล้วดูไหนตอนไหนละพอ
ก็สวยปานนั้นล่ะ
นี่แหละ
ฮะ สวยปานนั้นล่ะนางหวาน
เลยแล้ว
พี่น้องเดี๋ยวไปหาบอดก่อนบัดเนี่ย
นี่เลยตอนไปไหลโซเทศเกี่ยวเหรอ
บอดสิสอนลงโฆษณา ฉีดโฆษณาพี่น้องเลยมา ถ่ายคลิปเพื่อที่ว่าสิไปบอดสอนวางโฆษณาเอง ก็เลยต้องหาคลิปฉุกเฉิน นี่คือคลิปฉุกเฉินเลยพี่น้อง ขอบคุณทั้งสามสาวนะคะ ที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ไว้โอกาสหน้าจะมาใช้บริการใหม่นะจ๊ะ
กลับบ้านแล้วเมา
แต่สุมันมาจากกรุงเทพมันลา
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามมึงแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้อยู่ดีมีแห้งสำบายดีค่ะ